และ <laughs> ชอบอาจารย์ยงกับอาจารย์ยืนยิ้มเห็นตันนกนะ ท่านปรเมศก็น่ารักดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารพักผ่อน แล้วก็มีสื่อมวลชนรอสัมภาษณ์อยู่ที่backdrop ด้านนอกด้วยนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมสัมมนานั่งลงค่ะเหมือนนกโบยบินเลย นกน้อยในไร่ส้มร่วมกันค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเยี่ยม แล้วก็ขอความร่วมมืออีกนิดเดียวค่ะ ท่านไหนที่เปิดมือถือไว้ เป็นระบบสั่นแล้วกันเนาะ เป็นระบบสั่นค่ะ เราจะได้อยู่ร่วมกันในการเสวนาช่วงต่อไปค่ะ ซึ่ง section ต่อไปเนี่ยเป็น section ที่น่าสนใจมาก จะได้รู้ข้อมูลข่าวสาร ตอนนี้ไวรัสกลายพันธุ์ไปหรือยัง ไปถึงไหนยังไงแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลความรู้เราสามารถที่จะเรียนศึกษาออนไลน์ก็ได้ค่ะ ตอนนี้มีการเรียนออนไลน์โควิด สิบเก้า ได้ด้วยค่ะ ซึ่งจัดทำโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ มีวิทยากรสองท่านที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ เรียนจบแล้วก็จะได้ใบประกาศได้ด้วยนะคะ ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณและรองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณค่ะ ลองลองดูนะคะ มีข้อมูลให้อยู่ในเอ่อเอกสารที่แจกให้ทุกท่านอยู่แล้ว เรียนออนไลน์ภายหลังก็ได้ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ดิฉันใคร่ที่จะขออนุญาตเข้าสู่ช่วงของการบรรยาย รู้เท่าตามทัน ป้องกันภัยโควิดค่ะ ซึ่งมีวิทยากรสองท่านนะคะ ซึ่งท่านก็มาถึงที่สัมมนาแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ร่วมถ่ายรูปกับเราเป็นเกียรติกับการเปิดงานไปแล้วเรียบร้อย ท่านแรก ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ ราชบัณฑิต และหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เรียนเชิญอาจารย์หมอยงค่ะ จำได้นะคะ คุณหมอยงคือเสื้อสีขาวนะคะ คุณหมอยงเสื้อสีขาวค่ะ และก็อีกท่านหนึ่งค่ะ ก็คือรองศาสตรายืนภู่วรวรรณ กรรมการสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ อาจารย์ยืนเชี่ยวชาญด้าน ไอ ที เชี่ยวชาญมาก ถ้าท่านไหนสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และช่วงพิเศษนี้ค่ะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญผู้ดำเนินการเสวนาก็คือคุณสุวารีเตรียมพิทักษ์ รองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กราบเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ จะมีเวลาคุยกันไปจนถึงสักประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะ จากนั้นจะให้พัก สิบห้า นาที ขอมอบเวทีให้กับคุณสุวารีเตรียมพิทักษ์เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ จะขออนุญาตถอดหน้ากากนะคะ